เอยโยโยโยสวัสดีครับ อยู่ผมเป็นอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ build ของสาย Ritual นะครับ เป็นสาย Bleeding นะ เป็นสายเลือดไหลนะครับ ก็คือสายนี้เนี่ยจะเล่นเป็น combo กับพายุเนาะ แล้วก็มี skill Rage นะครับที่ทำให้ติดเลือดไหลเนาะ แล้วก็มี skill Blood Hunt นะครับที่เอาไว้แบบระเบิด damage Bleeding นะ เออ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำให้ดูเลยนะครับว่าผมอัพ skill อะไรบ้าง มีอะไรบ้าง แล้วก็ในการลงด่านเนี่ยเดี๋ยวผมจะมีขึ้นให้ดูเนาะว่าผมลงด่านยังไงเนาะ ในส่วนของ build นี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูที่ skill ก่อนเลยแล้วกันนะครับ หลักๆเลยนะครับ skill ที่ผมใช้เนาะก็จะเป็นนี่ครับ skill Blood Boil นะผมเล่น Ritual นะครับนะ Ritualist นะก็คือมันจะมี skill นี้เป็น skill Ascendancy มาให้เนาะครับผมก็มันจะเป็น skill ที่ เวลาศัตรูมันเข้ามาใกล้ๆเราเนี่ย นะครับมันจะทำให้ติด Corrupt Blood เนาะเออทำ damage เป็น per sec นะครับประมาณนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ใส่เป็น บวก duration ไปนะครับ ใส่เป็น area effect ไปเนาะใส่เป็นบวก damage แล้วก็ support physical skill เนาะนะครับประมาณนี้ จริงๆ มีว่างอีกช่องนึงนะเมื่อกี้ผมยังไม่ได้ใส่เลยนะอันนี้ผมรีบมาอัดคลิปก่อน ในส่วนของ Rage นะครับ skill Rage เนาะเป็น skill เอ่อจะว่าเป็น skill เอาไว้ฆ่า boss เลยก็ว่าได้นะครับ skill นี้ skill นี้มันเอาไว้กระโดดไปตีเนาะแล้วมันจะติด bleeding นะครับ แล้วก็ Magnitude of Bleeding เนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็คือทำให้ติด Damage Bleeding แรงมากๆเลยนะครับนะผมก็ใส่เป็นเอ่อ more physical damage เนาะใส่เป็นบวกเอ่อ damage bleeding ไปอีกนะครับถ้าดูนี่จะเห็น damage bleeding ผมนี่อยู่ สองหมื่น เลยนะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ถึง สองหมื่น นะครับนะประมาณนี้แล้วก็ใส่บวก damage เข้าไปเพิ่มอีกใส่ support ที่มันกิน fully broken armor นะครับจะทำให้บวก damage เพิ่มขึ้นอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้ามันติด fully broken armor อยู่นะครับมันก็จะกินไปเออมันบวก damage แรงมากนะครับแล้วก็ใส่เคลื่อนที่ สอง เมตรนะครับจะทำ damage ได้มากขึ้นอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Blood Hunt นะครับใน skill Burst Boss เหมือนกันนะครับก็ skill นี้เนี่ยจะต้องทำให้ติด Blood Loss ก่อนนะครับซึ่งมันจะมีแถบเลือดเนาะที่เวลาเลือดลดเนี่ยเลือดมอนลดไปเรื่อยๆนะครับมันจะมีหลอดเลือดที่เหมือนหายไปเนี่ยนะยิ่งเยอะยิ่งแรงครับผมเวลาใช้ skill นี้เนาะส่วน Support Gem นะผมจะใส่เป็นอันนี้นะครับเป็นเคลื่อนที่ สอง เมตรก็จะแรงขึ้นอีกนะครับแล้วก็ทำ damage เพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าแบบตีในระยะ หนึ่ง เมตร นะบวก Physical Damage Maximum นะครับอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวกเอ่อ More Melee Damage เพิ่มขึ้นอีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าตีช้าลง สิบเปอร์เซ็นต์ นะไม่เป็นไรนะ skill นี้ไม่ได้เน้นตีเร็วอยู่แล้วนะครับ แล้วก็บวก Physical Damage เพิ่มแบบโอ้โหยับยับเลยนะอันนี้ก็จะแรงมากๆเลยนะครับตัว Blood Hunt เนี่ยนะโอเคครับแล้วก็ผมจะมี skill Bloodhound Mark ด้วยเนาะเอาไว้ mark นะครับผมจะใส่เป็นให้มันเจาะเกราะง่ายขึ้นนะเวลาเรา mark ไปเนี่ยจะทำให้ศัตรูที่เราเล็งที่เรา mark อยู่เนี่ยมันจะได้รับ damage แรงขึ้นนั่นเองนะครับ เวลา มันได้รับ damage แรงขึ้นเนี่ย เวลาเราติดบีดดง bleeding อะไรมันจะแรงขึ้นด้วยนะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ skill เคลียร์มอนนะครับ skill เคลียร์มอนหลักๆผมจะใช้เป็นสอง skill นี้เนาะก็คือ จะมี skill ปั่นลมเนี่ยครับ Whirling Whirling Slash มันอ่านอย่างนี้หรือเปล่านะ Whirling Whirling Slash นะครับสักอย่างหนึ่งนะถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็อันนี้ผมจะใส่เป็น Gen Rage ไปเนาะตีแล้วได้ Rage นะครับแล้วก็ถ้ากบเอ้ยถ้าเก็บ Rage ครบสามสิบก็จะได้บวก Attack Speed อีกนะครับเอาไว้ปั่นลมให้มันเร็วๆขึ้นเนาะบวกอันนี้จะเน้นเป็น speed หมดเลย นะครับอันนี้ก็เป็น speed เนาะอันนี้ก็เป็นอ่า Attack Speed เหมือนกันแล้วก็เป็น Area Area of Effect นะครับเวลาเราใส่นี้เนี่ยจะทำให้เราปั่นโดนมอนได้เยอะขึ้นนั่นเองก็เก็บ rage ได้ง่ายขึ้นนะครับประมาณนี้เนาะ แล้วก็ Twister นะครับ Twister เนี่ยผมก็จะใส่เป็นบวก bleeding เนาะเวลามันปลิวไปโดนมอนเนี่ยมันก็จะติด bleeding นั่นเองนะครับซึ่ง เอาไว้แปะให้มอนเยอะๆนะเพราะว่ามันเวลาพายุมันผ่านไปเนี่ยมันก็จะโดนมอนทุกตัวเลยนะครับแล้วก็จะติด bleeding เนาะอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย ถึง ห้าพัน นะครับผมว่ามันก็แรงอยู่นะต่อวิ นะครับ เออแล้วผมก็ใส่เป็น projectile speed เนาะให้มันเร็วๆไปโดนมอนเร็วๆเยอะๆนะครับแล้วก็ใส่เป็นยิงพายุออกไปเพิ่มอีกสี่อันแล้วก็เป็นในระยะรอบๆตัวนะวงกลมเนาะเออแต่ว่าทำ damage น้อยๆลงไม่เป็นไรนะครับเออแล้วก็บวก physical damage นะครับแล้วก็ทำให้ magnitude of bleeding เนี่ยเยอะขึ้นนะครับก็คือทำความเสียหาย bleeding เนี่ยเยอะขึ้นนั่นเองนะแล้วผมก็จะมีอ่าเจ้าตัว อ่าแชมเปี้ยนนะครับ เป็นมดเนาะเป็นมดมดบวก haste นะครับ เห็นไหมบวก speed aura นะครับทำให้ตีเร็วแล้วก็วิ่งเร็วขึ้นนั่นเองนะครับ เอาไว้เคลื่อนที่ใน map ได้ง่ายๆเนาะ ส่วนถ้าสมมติว่าเวลาเอาไปตีบอสเนี่ย ก็ใช้เป็นบวก Physical Damage Aura ก็ได้นะครับ ผมว่าก็โอเคอยู่นะ เออ แล้วแต่ผมจะใช้เลยครับ หรือว่าจะไปใช้อย่างอื่นก็ได้นะ อันนี้ไม่ได้ fix กันนะครับ ก็จะใส่เป็นอันนี้เลยนะครับ ตัวแชมเปี้ยนเนี่ยจะได้จะรับ damage จากเราไป สิบเปอร์เซ็นต์นะครับเนาะแล้วก็ผมจะใส่เป็นอันนี้ combo นะครับ หลักๆมีแค่ สอง อันนี้เนาะที่จะแนะนำให้ใส่นะครับ ส่วน สอง อันนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้เนาะไม่ได้มีประโยชน์เท่าไหร่นะครับ ผมใส่อันนี้มาเพราะว่าเวลาเราโดนตีเนี่ย มันจะได้รับ damage เนาะมอนมันเหมือนช่วยรับ damage เรา แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมอนมันไม่โดน damage นะครับ ก็เท่ากับว่ามอนมันไม่ตายแล้วก็ได้รับ damage จากเราไปเพิ่มด้วยประมาณนี้นะ โอเคครับ แล้วก็ skill เคลียร์มอนอีกอันนึงนะครับก็คือ Horror Blood เนาะ Horror Blood เนี่ยก็คือผมจะเน้นให้มัน ระเบิดโดนตัวอื่นเยอะๆ แล้วก็ให้มันติด bleeding นะครับนะเห็นไหม aggravate นะครับ ให้มันติด aggravate bleeding มันจะเป็น damage bleeding ที่แบบแรงมากๆเลย แล้วพอมันติดมัน chain เนี่ยมันก็แบบโอ้โหตุ้ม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 ตายกันระนมระนาวนะครับเหมาะกับเหมาะกับการฟาร์มแบบมอนมาก ๆ เลย แล้วผมจะใส่เป็น maximum physical damage เนาะทำให้ damage bleeding แรงขึ้น แล้วก็ใส่เป็น area effect นะครับ เพิ่มแบบระยะนะ แล้วก็ ทำให้มันติด bleeding ธรรมดาเพิ่มไปอีกด้วยนะครับ นอกจากจะติด bleeding อันนี้แล้วก็ทำให้ติด bleeding ธรรมดาไปอีกนะครับ แล้วก็ใส่เป็น more physical damage นะครับ แล้วก็ใส่เป็น ทำให้ติด bleeding แรงขึ้นนั่นเอง ประมาณนี้นะ และในส่วนของ skill ป้องกันตัวนะผมจะใส่เป็น Wind Dance เนาะเพราะว่า ผมไม่ได้เล่นสาย Energy Shield นะ ผมเล่นสายแบบไอ้นี่เลยนะครับ สายเอ่อ Evade ก็ถ้าใส่ Wind Dance เข้ามาเนี่ย มันจะทำให้อ่าตัวค่า Evasion ของเราเนี่ยมันเยอะขึ้นนะครับแล้วผมก็ใส่เป็น Area Effect เนาะเวลาระเบิดเนี่ยให้มันกระจายเยอะๆนะครับ แล้วก็เวลา skill ติดเนี่ยมันจะรี mana เร็วขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนาะเพราะว่าสายนี้ค่อนข้าง mana น้อยนะครับ แต่ว่าผมแลกมาด้วยกับการที่เอ่อทำให้ดูด mana ได้แรงขึ้นนั่นเอง แล้วก็มีรี mana จากตรงนี้นะ แล้วก็ผมใส่เป็นดูดเลือดนะครับ เวลาเราโดนตีอย่างเงี้ย เออ เวลามันระเบิดปุ๊บมันก็ช่วยดูดเลือดคืนมาหน่อยหนึ่งก็ยังดีนะครับ แล้วก็ใส่เป็นบวก damage ไปประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ skill เนาะไม่มีอะไรมาก โอเค มาดูในเรื่องของ stat กันหน่อยดีกว่า ถ้า stat เนี่ยผมจะเน้นเป็นสาม stat นี้เลยเนาะเพราะว่า จริงๆ เอาแค่สอง stat เป็นหลักก็ได้ครับ เป็น strength กับ dex เนาะเพราะว่าสาย ritual เนี่ยมันต้องใช้ สอง อย่างเนี้ยเป็นหลักนะครับ เนาะ แล้วก็เลือดผมจะอยู่ที่พันห้าเลย Energy Shield สองร้อย ประมาณนี้ครับ แต่ค่า Evasion ผมจะเยอะหน่อยอยู่ที่ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ซึ่งถ้าสมมติว่าเพื่อนๆเนี่ยสามารถดันได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้เลยเนี่ย มันก็จะดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เราแบบ ไม่ค่อยโดนมอนตีเนาะยกเว้นบอสนะบอสใส่ skill มาก็แตกอยู่ดีต้องบอกก่อนนะครับว่านี้เป็นงบแค่ ห้า ดี วาย เท่านั้นนะ งบไม่ได้เยอะนะครับ โอเคครับ ต่อไปมาดูในส่วนของอุปกรณ์สวมใส่กันบ้างดีกว่า อุปกรณ์สวมใส่นะครับ คือผมจะเน้นหลักๆเป็น Flat Damage Physical เนาะ ทุกอย่างที่บวก Flat Damage ของ Physical นะครับ ก็เอามาใส่ให้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นอาวุธนะครับ อาวุธเห็นไหมผมก็ใส่เป็นเน้น Physical Damage เนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือบวก สี่ level of all attack skill เนาะสำหรับ spear ของเราเนี่ย ตัวหอกของเราเนี่ยนะครับนะ ใส่เน้นๆเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีบวก attack speed ด้วยนิดหน่อยนะครับ ต่อมาในส่วนของแหวนนะครับ ในส่วนของแหวนเนี่ยผมก็จะเน้นเป็นบวก attribute ในในส่วนที่ต้องการแล้วเนาะ แล้วก็เป็น all elemental resistance นะครับ เป็น rarity item found นะ แล้วก็บวก evasion rating ประมาณนี้ แล้วก็ใส่แหวนเอ่อ iron ring นี้มาด้วยนะครับ ที่เป็นแหวน unique เนาะทำให้ damage bleeding แรงขึ้นนั่นเองนะครับประมาณนี้ ในส่วนของสร้อยเนี่ยก็เน้นเป็น evasion นะครับ เป็น spirit เนาะ rarity item แล้วก็บวก elemental resistance ประมาณนี้นะครับสร้อยอะไรก็ได้เลย แหวนอีกข้างหนึ่งก็เหมือนกัน ถ้าจะให้ดีเนี่ยก็แนะนำให้ใส่เป็นเออในในแหวนเนี่ยถ้าจะให้ดีผมแนะนำให้ใส่เป็น life leech ด้วยนะครับ แล้วก็ life at mana เนี่ยก็จำเป็นนะ เพราะว่ามันต้องใช้ดูด เอาไว้ใช้ดูด mana เนาะว่าผมไม่ได้มี gen mana เลยนะครับก็ต้องดูดเอาประมาณนี้นะ แล้วก็หมวกนะครับ ก็เป็น evasion เหมือนกัน เน้นหา gain deflection นะครับ ทุกส่วนของชุดเลยเนี่ย เน้นเน้นเป็นบวก evasion เนาะแล้วก็เป็น gain deflection rating นะครับ equal to ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปเนี่ยต้อง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนะถึงจะดีนะ ของแบบ evasion rating นะครับ แล้วก็ใส่บวกกันธาตุอะไรก็ปกติเลยนะ เพื่อนๆก็หาลองหาปรับจูนให้เข้ากับชุดที่ตัวเองมีนะครับ อันนี้ก็เป็นเสื้อบวก evasion เหมือนกัน ไม่ได้มีอะไร รองเท้าบวก evasion เหมือนกัน มี deflection ด้วยนะครับ แล้วก็โล่นะครับ เน้น evasion เหมือนกัน gain deflection ด้วยนะครับ แล้วก็กันธาตุนิดหน่อยที่เราขาด มาถึงส่วนสำคัญของอุปกรณ์ที่สวมใส่นะครับ ก็คือจะเป็นถุงมือเนาะ อันนี้ผมซื้อมาประมาณ ผมซื้อมา สาม ดี วาย เองนะบิวอันนี้ถ้าจำไม่ผิดนะผมซื้อมา สาม ดี วาย นะครับ ผมซื้อแบบราคาไม่แพงมาก มีบวก all level melee skill เนาะ เออ แล้วก็ใส่เป็น socket gem ที่บวก magnitude of damaging element you inflict แล้วก็อันนี้นะครับผมซื้อมาแค่ สามสิบ เอ็กซ์ เองเอ่อเข็มขัดที่สามารถใส่ socket gem ของถุงมือได้นะครับ แล้วผมก็ใส่ไอตัว socket gem เหมือนของถุงมือเลยก็คือบวก damage นะครับของ damage พวกเอ่อ bleed bleeding poison แล้วก็ ignite นะครับประมาณนี้นะ มันจะทำให้โอ้โหติดเลือดไหลของเราแรงมากๆนะครับ แล้วก็ใส่ขวดเลือดขวดอะไรขวดยามาปกตินะ แล้วก็ใส่กัน stun นะครับกัน freeze กัน slow ประมาณนี้สำหรับอุปกรณ์สวมใส่นะครับ โอเค ต่อมามาดูกันที่ Passive Node เลยดีกว่า Passive Node ของผมเนี่ยเป็นของ Ritualist เนาะแล้วก็จะเน้นอัพมาตรงนี้นะครับ อัพมาสายข้างบนเนาะเป็นบวก Physical Damage นะครับ แล้วก็มาตรง Blood Boil เนี่ยครับ แล้วก็ มาเอา Life Recovery Rate นะครับทำให้รีเลือดเร็วขึ้นแล้วกัน แล้วก็มา Reduce Maximum Mana เนาะแล้วก็มาเอาบวก Ring Slot บวกบวกทุก Attribute เพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็มาเอาในส่วนนี้เนาะทำให้โบนัสจากแหวนแล้วก็ amulet เนี่ยเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ถือว่าช่วยได้เยอะเลย แล้วก็ผมจะเน้นเป็นหลบหลีกนะครับ ของสาย Ritual เนาะผมก็จะเห็นไหมไล่ลงมาเป็นหลบนะครับ เน้นหลบเป็นส่วนใหญ่เนาะเพราะว่าหลังๆเนี่ยมอนมันมันตีเราแป๊บเดียวเราก็ตายแล้วนะเราก็เน้นหลบไปนะครับ แล้วก็มาเอา bleeding นะครับ มาเอาเอฟเฟกพวก bleeding อะไรทั้งหลาย แล้วก็มาเอาพวก damage physical นะครับ อย่างตรงนี้เนาะลองลองดูประมาณนี้เนาะเดี๋ยวผมใส่ไว้ให้ในนินจาแล้วก็ลองไปเช็คกันได้นะครับ ว่าหน้าตาเป็นไงเนาะแล้วก็มาเอา pin build up เนี่ยนะครับทำให้ตัวที่ติด pin เนี่ย ติด aggravate เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็บวก damage spear นะ บวก damage บวกเอ่อ attack speed นะครับ แล้วก็มาเอา gain deflection ตรงนี้ด้วยนะครับ ให้มันถึกขึ้นนั่นเอง เวลาไปเล่นก็จะจะทำให้เราไม่ค่อยตายเนาะ combo กับ skill Wind Dance นะครับ แล้วก็มาเอาตรงนี้เนาะ Agonizing Calamity นะครับทำให้เวลาเอ่อมันติด effect Horror of Blood เนี่ย damage physical เพิ่มขึ้นอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เวลาเคลียร์มอนธรรมดาก็จะแรงมากเลยเนาะ โอเคครับ แล้วก็มาเอา Evasion from Equip Body Armor นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะแล้วก็มาเอา Gain Deflection ตรงนี้นะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาทะลุตรงนี้เลย มาเอาเป็น Damage Extra Physical เออ แล้วก็ทำให้ Fully Broken Armor เนี่ย เอฟเฟกเพิ่มขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วน Jewel ที่ผมใส่เนาะจะเน้นเป็น Attack นะครับ Attack Damage Global Physical Damage แล้วก็บวกเกราะแตกนะครับ บวกเกราะแตก Duration เนาะแล้วก็บวก Bleeding Duration นะครับ ส่วน Jewel ที่ที่เหลือผมก็ใส่เป็นบวก Evasion บวก Attack Speed นะครับ บวกเอ่อ Damaging Ailment Deal Damage Faster ก็คือไอ้พวก Damage Damage พิษ Damage เลือดไหลเนี่ย มันจะทำ Damage ได้เร็วขึ้นอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์นั่นเอง อันนี้ก็ใส่เป็น Magnitude บวก Damage Spear อะไรเงี้ยมานะครับ ประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับนะ หลักๆ คือเน้นทำ damage เลือดไหลได้ไวได้แรงนะครับ แล้วก็เน้นเป็นบวก Physical Damage สามอย่างนี้เลยนะครับ หน้าตา node ก็ประมาณนี้ โอเคครับสำหรับ Build Ritualist นะครับ สาย Bleeding เนาะพายุเลือดคลั่งของเรา งบประมาณ ห้า ดี วาย นะครับ ในวันนี้นะ ก็ประมาณนี้นะครับ หากใครมีคำถามอะไรสงสัยตรงไหนก็สอบถามมาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวไว้คราวหน้าเดี๋ยวผมมาแนะนำบิวหรือว่าจะมาอัปเดตบิวใหม่ๆ ก็เดี๋ยวไว้ติดตามชมกันนะครับ ถ้าใครชอบฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใครถูกใจอยากจะติดตามบิวถัดไปนะครับ ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยเนาะสำหรับวันนี้ผมไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย